รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา เราได้ทำความรู้จักกับเจ้าตุ๊กแกเสือดาวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในสัปดาห์นี้เราจะพาทุกคนไปชมความน่ารักของเจ้าตุ๊กแกชนิดนี้กันอย่างใกล้ชิด ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะและตอนนี้เราก็มาอยู่กันในส่วนของฟาร์มแล้วโหเรียกว่าเยอะมากมันมีหลายแบบมากแต่มีตัวไหนที่แบบอยากให้หนูดูเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ ครับ งั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวที่เรียกว่าราคาต่ำสุดก่อน
อ๋อ
แบบพื้นฐานพื้นฐานนะครับ
โอเคค่ะ
ไม่กลัวใช่ไหมครับ
ไม่กลัวค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ลองเดี๋ยวจะให้ลองถือครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นเรียกว่าราคาไม่แพงเป็นคล้ายๆเริ่มต้น
ค่ะ ไม่แพงนี่คือเริ่มต้นที่เท่าไหร่อะคะ
ก็คือเริ่มต้นที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท
อ๋อและนี่คือมันเป็นเป็นม็อบอะไรคะพี่
ครับ ซึ่งซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าจริงๆแล้วราคาอยู่ที่ morph อันเนี้ยจะเป็น morph ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับธรรมชาติที่สุด
อ๋อค่ะ
อย่างนี้เป็นพวก high yellow นะครับก็คือในธรรมชาติจริงๆแล้วตัวจะเหลืองน้อยกว่านี้และจะมีจุดเยอะกว่านี้อันนี้คือพัฒนาให้สีเหลืองเยอะขึ้นจุดน้อยลง
ค่ะ ค่ะ โอเคมาดูในส่วนอีกราคาที่พัฒนาขึ้นดีกว่าค่ะตัวถัดมานี่คือราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ราคาเดี๋ยวนี้อยู่ประมาณ สี่พัน นะครับ
สี่พัน
แต่สมัยก่อนคู่หนึ่งเป็นแสนนะครับ
อืม
ในสมัยที่เขาผลิตได้ใหม่ๆอะนะ เดี๋ยวดูตัวนี้ครับตัวนี้
อ๋อคือตอนนี้ก็ผลิตได้เยอะขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือ จริงๆแล้วข้อเด่นของตัวนี้คือมีผสมอาร์ไบโนมาแล้ว
ค่ะ
และตาตัวนี้จะเป็นสีแดงทึบ
ค่ะ
ครับซึ่งตัวนี้สมัยก่อนราคาค่อนข้างสูงแต่เดี๋ยวนี้มันผลิตมาได้หลายปีแล้วก็เลยไม่แพงมากนะ
นี่คือตัวผู้หรือตัวเมียคะ
อันนี้ตัวเมียครับแต่เป็นตัวเมียที่ใหญ่พอสมควรลอง
อืม
ลองถือดูครับ
โอเค
สองมือสองมือทำแบบนี้สองมือ นี่นะครับเห็นไหมน่ารักมาก
น่ารักนุ่มนิ่ม
แล้วมันมีคือถ้ามันเดินก็ให้มือต่อไปแล้วอีกอันหนึ่งคือถ้าดูหน้าตรงนะครับ มันจะยิ้มให้ดูหน้าตรงมันจะยิ้มให้
หน้าตามันดูยิ้มมากเลยอะ
ครับแล้วลองลองสัมผัสดูนะครับสิ่งที่แตกต่างที่ผมบอกไปขั้นต้นแล้วก็คือเท้า
ค่ะ
เห็นไหมเท้ามันจะเป็นเล็บ
อ๋อมันก็คือไม่เจ็บ
เท้าจะไม่เหนียว ใช่ครับ
มันน่ารักนะจริงๆแล้วอะ
ดังนั้นไม่สามารถปีนผนังปีนกระจกอะไรได้
ค่ะ แต่นี่คือตอนกลางวันตาเขาไม่สู้แสงเลยใช่ไหมคะ
ใช่พวกนี้จริงๆแล้วเป็นสัตว์หากินกลางคืนและตัวนี้เป็นพิเศษอีกคือเป็นพวกมีเชื้ออาบิโนดังนั้น
ค่ะ
ก็เป็นพวกสัตว์เผือกทำให้ตาจะสู้แสงได้
อืม อ๋อ
ได้ได้น้อยกว่า
และอันนี้คือตอนนี้เขาหลับตาอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับอาจจะสว่างหรือไม่ก็อุ่นกำลังดีกำลังนอน
กำลังสบายนี่คือ <laughs> คือหลับบนมือหนู <laughs> เรามาดูตัวต่อไปกันดีกว่าค่ะว่าแบบ
ได้ครับก็ จะให้ดูอีกอันนึง
โอ้เป็นการจับตุ๊กแกครั้งแรกของหนู
น่ารักไหม
<laughs> น่ารักดีค่ะ
น่ารักกว่าที่คิดเนาะ
น่ารักกว่าที่คิดใช่
อ่ะให้ดูตัวนี้ครับตัวนี้
อืมโอ้สีสวยมากเลย
ก็ ใช่นี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่คนไทยนิยมมากสีนี้นะครับ
ค่ะ
คนไทยนิยมมากเพราะว่าด้วยสีสันอย่างที่บอกโอ้โหทำไมสีมันสดขนาดนี้
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
และนี่คือตัวผู้หรือตัวเมียค่ะ
อันนี้ตัวผู้ครับเห็นไหมขนาดพอๆกับตัวเมื่อกี้แต่ถ้าว่าเราดู
อืม ค่ะ
เราดูกันที่ใต้นี้นะครับเนี่ยที่ใต้โคนหางใช่ใช่อาจจะ
มีมีเสียงเลย ออแอ
อาจจะเอ่อมันมันยืนไม่พอดีมือมือยืนไม่พอดีมือครับเอาลองครับ
ค่ะ
ลองดูตัวนี้ตัวนี้นิยมนะเนี่ย
<laughs> หน้าตา หน้าตามันดูดุอะหนู
ไม่ดูเห็นไหมเอาเราดูหน้าตรงให้มันยิ้มก่อนให้มันยิ้มดูให้มันยิ้มก่อนโอเคมันยิ้มให้แล้วอ่ะถือได้ครับ
เอาวางตรงนี้ดีกว่าพี่เดี๋ยว เดี๋ยวมันแบบ
สองมือสี่สองมือ
กลัวหล่น โอ้ย เดี๋ยว
เหมือนเดิมถ้าเดินให้เอามือช้อนข้างหน้า
เฮ้ยมันอ้าปาก
ไม่ไม่ได้อ้าปากคิดไปเอง
มันอ้าปากเมื่อกี้นี่หนูไม่
ก็อ้าปากไม่ได้จะเป็นต้องกัดใช่ไหมเวลาเราคุยกันเราไม่จำเป็นต้องกัดเนี่ยแลบลิ้นเลียละดูว่าข้างหน้าเป็นอะไร
อ๋อโอเค มองสบ สบตากันด้วยนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะพี่
ก็ตัวนี้ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ในไซส์ลูกนะครับ
อืม
ขึ้นอยู่กับคุณภาพของสีอย่างเงี้ยถือว่าคุณภาพสีดี
มันชิมหนูด้วยอ่ะมันชิม
ใช่ครับเพราะว่าตาเขาตอนนี้มองไม่ค่อยเห็น
อ๋อก็คือถ้าสมมติตาเขามองไม่เห็นเขาก็ใช้ลิ้นเป็นตัวแบบ
ช่วยในการ ในการ
นำทางอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่าช่วยในการชิมอากาศว่าข้างหน้าจะเป็นอะไรยังไงเพราะว่าสังเกตที่รูม่านตาตอนนี้มันปิดอยู่เป็นขีดแต่ถ้าเวลากลางคืนมันจะขยายจากขีดมันจะขยายออกครับ
ค่ะ
สำหรับการเลี้ยงดูเจ้าตุ๊กแกสีสวยนี้ คุณรัฐอธิบายว่าสามารถเลี้ยงได้ทั้งในกล่องพลาสติก ตู้ปลาหรือตู้อะคริลิกก็ได้ ส่วนที่นี่เลือกที่จะเลี้ยงในชั้นพลาสติกเพื่อการประหยัดพื้นที่ มีน้ำหนักเบา ดูเป็นระเบียบ และถอดล้างได้สะดวก โดยจัดให้ตุ๊กแกอยู่เพียงชั้นละตัว เพื่อความปลอดภัยนั่นเองค่ะ
ดูลายมันจะค่อนข้างแปลกแล้วก็จะมีอาการเดินงงไปงงมาเพราะนี่เป็นเป็นลักษณะเฉพาะของพวกที่มียีนอินิกมา
สนับสนุนโดย วิลสันไทยแลนด์ ในการจับตุ๊กแกเพื่อตรวจหรือนำมาเล่นนั้น น้องๆต้องระมัดระวังหางให้มากนะคะ เพราะถ้าจับแรงจนเกินไป เขาอาจจะคิดว่าเราเป็นศัตรู และทำการสลัดหางทิ้งได้ เหมือนจิ้งจกนั่นเองค่ะ และหางที่งอกมาใหม่นั้นจะไม่สวยงามเหมือนดังเดิม โดยการสลัดหางนั้น เขาทำไปเพื่อหลอกล่อให้ศัตรูหลงกลนั่นเองค่ะ
<laughs> สติหนุน <laughs>
อืมอะไรน่ารักจะตาย
มันก็น่ารักนี่หนู
เอาลองดูหน้าตรงก่อนว่ามันยิ้มให้ไหม
มันน่ารักมันน่ารักนะมันน่ารักกว่าที่แบบหนูคิดไว้อะ
ใช่ไหมไม่ขยงด้วยเพราะว่าขาก็เป็นเล็บจริงๆก็ไม่ต่างกับกิ้งก่าเลยครับ
ใช่ค่ะ มันก็นิ่มๆมันก็แบบ กลัวมันหล่นมีความกังวล
ไม่โหลดแล้วมันพอจะยึดที่ได้แล้ว
โอ้ยลูกเราจับตัวไม่ได้ ตรงถ้าจับคอคือจับไม่ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ เอ่อข้อข้อ
คือวิธีการจับเนี่ย
เอ่อ เรียกว่าจริงๆเออเอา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 จับได้ก่อนก็เราก็ช้อนเนี่ยครับ
ตรงไหนห้ามจับตรงไหนจับได้ดีกว่าพี่ ช้อนท้องได้
ปุ๊บเออใช่แล้วก็ให้มันยืนบนมือเพราะว่าเวลามันถ้ามันยืน
ค่ะ
เท้าทั้งสี่ข้างเนี่ยยืนไม่เสถียรอาจจะมีขาข้างหนึ่งหลุดไปหรือสองข้างหลุดไปจะทำให้มันเริ่มเดินหาที่ยืนให้มั่นคง
อืม ค่ะ
ครับเหมือนเราเซเซเราก็ต้องพยายามยึดอะไรให้มันมั่นคงมันก็จะพยายามเดินให้หาที่มั่นคงนะครับแล้วข้อห้ามในการจับคืออย่าจับหาง
อืม
เพราะพวกนี้สามารถสลัดหางได้เหมือนจิ้งจก
จิ้งจก
ใช่
คือมันมันขาดได้แล้วมันงอกได้ด้วยไหมคะ
ขาดได้ครับ คือ concept ของงอกได้
งอกได้เหมือนกัน
คือ concept ของหางคือเมื่อเจอศัตรูทางธรรมชาติมันจะดีดหางเพราะด้วยด้วยตัวมาแล้วไม่น่าจะมีอะไรสู้กับอย่างอื่นได้นะมันไม่มีเขี้ยวไม่มีอะไรมันก็จะดีดหางออกแล้วหางก็ยังดิ้นทำให้ศัตรูใช่นึกว่าตัวมาอยู่นี่ก็
ค่ะ หลอกศัตรู ค่ะ
กินหางมันแล้วตัวมันก็จะรีบหนีไป
อืมโอเคเราพูดส่วนที่เราจับได้แล้วเราพูดส่วนที่เรายังไม่ได้จับไม่ได้ที่เราพูด
แล้วมันก็จะงอก จับไม่ได้คือหางจับไม่ได้เพราะหางหลุดได้ครับ
หาง หัวจับได้ไหมคะ
หัวก็จับได้ครับ
อืมก็คือแค่หางแค่หางอย่างเดียวที่ควรจะไม่จับมัน
ลูบได้ ใช่ ครับ
ค่ะ
แต่อย่าแรงนะครับอย่าอย่าบีบมันเพราะพวกนี้มันค่อนข้างจะอ่อนแอนิดนึง
และราคาแพงแพงที่สุดของในฟาร์มนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
ก็ถ้าที่ขายเพิ่งขายไปก็ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
หมื่นสองพันบาท
ครับ
คือคือม็อบประประเภทไหนคะ
ก็จะเป็นพวกสี่ยีน ก็คือว่ามีมีสี่แบบในตัวเดียว
สี่แบบในตัวเดียว
ครับ
ก็คือมันมันสี่แบบคือแบบไหนบ้างอะคะ
สี่แบบเป็นแบบไหนก็คือมันจะมี
อธิบาย
มันจะมีทั้งอาบิโน
ค่ะ
มีทั้งตัวขาว มีทั้งตาทึบแล้วก็ แล้วก็จะมีทั้งลายแปลก
ค่ะพี่ราคาแล้วถ้าพูดถึงม็อบที่แพงที่สุดในฟาร์มนี้นี่อยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
อย่างที่เคยขายไปเพิ่งขายไปไม่นานเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ค่ะแล้วลักษณะของมันมันเป็นยังไงทำไมมันถึงแบบราคาสูงขนาดนั้น
ที่มันที่มันสูงเพราะว่ามันเป็นการรวมหลายยีนเข้าด้วยกันคือมันรวมถึงสี่ยีนนะครับก็คือมีทั้งแม็กซโนก็คือแม็กซโนก็จะเน้นไปทางขาวดำแล้วก็จะมีที่เบล
ค่ะ
albino ก็คือเป็นหนึ่งใน albino ทั้งสามสายแล้วก็อีคลิปก็คือพวกนี้จะตาทึบ
ค่ะ
แล้วก็อีนิกมาก็คือจะเป็นพวกลายแปลก
ค่ะ ค่ะแล้วคือนึกภาพไม่ค่อยออกมีลักษณะตัวไหนที่มันคล้ายๆไหมคะพี่
ครับเอาเป็นว่าตัวตัวที่ขายไปแล้วเราก็หยิบให้ดูไม่ได้แล้วนะงั้นเดี๋ยวเราจะดูตัวใกล้ๆเคียงกันแล้วกันนะ
โอเคโอเค ได้ค่ะ
อย่างอย่างตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ใกล้เคียงกัน ก็จะเป็นลูกพี่กว่าตัวนั้น รุ่นพี่กว่า ครับเนี่ยก็คือดูลายมันจะค่อนข้างแปลกแล้วก็จะมีอาการเดินงงไปงงมาเพราะนี่เป็นเป็นลักษณะเฉพาะของพวกที่มียีน
ค่ะ
Enigma
อ๋อ
Enigma คือการลึกลับดังนั้นลายจะคาดเดาได้ยากแล้วก็จะมีการ Enigma syndrome ก็คือจะเอียงหัวไปเอียงหัวมาโดยเกิดจากน่าจะเกิดจากเลือดชิดครับและอย่างที่ตาทึบและตาแดงตาแดงเพราะว่ามี
งงเงงงงเงง
albino แล้วก็ตาทึบเพราะมี eclipse แล้วตัวสีไม่ได้ไม่ได้เหลืองมากจริงๆควรจะเหลืองกว่านี้เพราะว่าโดน snow ถอดความเหลืองออกไป
ค่ะ โอ้ยมันยิ้มด้วย
ดีไหมครับ
ยิ้มค่ะ
อ่ะลอง นี่ลองดูสิอู้ตัวแพงนะเนี่ย
พี่ตัวนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
นี่แพงที่สุด ก็ที่ขายไปประมาณนี้ก็หมื่นสองครับ
อ๋อเอ้ยมันเอียงไปเอียงมาจริงด้วยอะดูดิ
ใช่มันจะเดาไม่ได้หัวเอี้ยวไปเอี้ยวมา
หัวมันแบบแม่ แง่แง่
เหมือนเด็กเอ๋อ
เฮ้ยเราเราเขาไม่ได้เอ๋อใช่ไหมคะ
จริงๆมันเอ๋อครับ
อ๋อมันเอ๋อเหรอ
เพราะด้วยจากการที่มันผลิตมันผลิต
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหกแหกแหก
มันผลิต Enigma ได้แค่ตัวเดียวนะครับ จริงๆมันมีต้นกำเนิดจาก Enigma ตัวเดียวแล้วมันก็ขยายพันธุ์ออกไปเรื่อยๆทำให้มีอาการเลยไม่กัด
แล้วเขากัดไหมคะพี่ น่าน่ารักเนาะ
ไม่กัดไม่กัด
แลบลิ้นแผลบๆเลยไม่โดน
แล้วโดนกัดไหมล่ะอ่ะ อุ้มตั้งหลายทียังไม่โดนกัดแสดงว่ามันไม่กัดครับ
อืม
ใจดี ขั้นแรกดูดูที่หางอ่ะเป็นหลักเลยนะครับอย่างเงี้ยหางมันจะค่อนข้างอวบ
ค่ะ
ครับก็คือในไซส์เล็กเนี่ยหางจะยังไม่อ้วนเท่าตัวโต
สนับสนุนโดย ฮันเดรด พัท ม็อบเป็นชื่อที่เอาไว้เรียกสีสันและลวดลายบนตัวน้องตุ๊กแก ซึ่งเกิดจากการพัฒนาของนักเพาะพันธุ์หรือ breeder ซึ่งทุกวันนี้มีม็อบลักษณะใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมาก อย่างเช่น แรปเตอร์ ลักษณะเด่นของมันคือตาแดงไม่มีจุดตัวเป็นสีส้ม หางเป็นสีส้ม แอปเตอร์ ลักษณะเด่นคล้ายกับแรปเตอร์ จะต่างกันก็ที่สีตาไม่แดง ซึ่งแรปเตอร์เกิดจากการพัฒนาของแอปเตอร์นั่นเอง Eclipse พวกนี้เกิดจากการพัฒนาของแอปเตอร์ มีตาสีดำและจุดที่ตัวเป็นหม่นๆสีเทา สโนว์ มีลักษณะลำตัวขาวและมีจุดดำ ตอนเล็กๆจะเห็นได้ชัดเจน โตขึ้นมาอาจจะมีสีเหลืองปนบ้าง Bell Albino และ Temper Albino นั้นเป็น albino หรือตุ๊กแกเผือกทั้งคู่ แต่เกิดจากการค้นพบที่แตกต่างกัน Bell Albino มีสีที่เข้มกว่าและในตาอมแดงกว่า นอกจากนี้ยังมี Rainwater Albino ซึ่งออกสีขาวมากกว่า Tangerine เป็นตุ๊กแกลำตัวสีเข้ม แต่หากไม่มีจุดที่ลำตัวและหัว หรือมีจุดที่หางเท่านั้น เรียกว่า super hypo tangerine Blizzard เป็นตุ๊กแกตัวสีขาวเทาและตาดำ แต่ใน Blazing Blizzard นั้นจะมีสีขาวและตาอมแดง Normal เป็นตุ๊กแกสีพื้นฐาน หรือพวกที่มีในธรรมชาติ มีจุดมากทั่วตัวและมีสีเหลืองที่ลำตัว
แล้วพูดถึง
ครับ
วิธีการเลือกฟาร์มดีกว่าถ้าสมมติสนใจเนี่ย
ครับ
เราจะเลือกฟาร์มยังไงดีคะพี่สำหรับคนเริ่มต้น
ครับ อย่างจริงๆเริ่มต้นก็ ถ้าเกิดงานขายมาก็ต้องแนะนำว่าต้องซื้อฟาร์มผม
ค่ะ
แต่โดยรวมนะครับ การที่เราเลือกเลือกซื้อว่าเราจะดูยังไง เราก็ต้องดูตัวที่อ้วนท้วนสมบูรณ์ อย่างที่เมื่อกี้ให้ดูไปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมหยิบตัวเล็กๆมาให้ดูสักตัวหนึ่งแล้วอธิบายไปด้วยกันเลยก็ได้นะครับ
ค่ะ <laughs>
ไม่ไม่ไม่นั่นสิอย่าตกใจสิ
พิธีกรงงเงียนิดนึง
อย่าตกใจสิ อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ
ค่ะ
ขั้นแรกดูดูที่หางอ่ะเป็นหลักเลยนะครับ อย่างเงี้ยหางมันจะค่อนข้างอวบ
ค่ะ
ครับ ก็คือในไซส์เล็กเนี่ยหางจะยังไม่อ้วนเท่าตัวโต เพราะว่ากินเท่าไหร่ตัวยังขยาย เหมือนเหมือนเราเป็นวัยรุ่นอ่ะมสองมสามกินเท่าไหร่เราก็ไม่เราก็ไม่ไม่อ้วนเนาะ
ค่ะ ก็ยังไม่ขยาย
เราก็จะแบบเราก็จะยิ่งโตขึ้นโตขึ้นนะครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยก็อย่างเงี้ยครับ ถือว่าถือว่าสุขภาพดีเนี่ย มีการกระตือรือร้นตาลืมได้มีการเดิน
อันนี้กี่ขวบอะคะหรือกี่เดือน
อันนี้น่าจะประมาณห้าเดือน สี่ห้าเดือนได้ครับ
ค่ะ
ก็คือมันจะเห็นไหม มันจะมีความกระตือรือร้น ไม่ใช่ว่านอนซมอุ้มมาแล้วไม่ได้ หนัง หนังเรียกว่าอะไร หนังเหี่ยวๆ แล้วก็ถ้าผอมมากๆ มันจะมีกระดูกขึ้นที่กลางหลังนะครับ
อ๋อค่ะ
ก็ตัวนี้ถือว่าเป็นวัยรุ่นที่กำลังดี กำลังขาย กำลังส่ง
ค่ะ
ได้เลย
ให้ให้พี่รัฐฝาก
ครับ
วิธีการติดต่อทางฟาร์มนี้ดีกว่าค่ะถ้าสนใจอยากจะเข้ามาดูหรือเข้ามาซื้อเนี่ยติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
ครับ เอ่อ เราเป็นฟาร์ม Indian Reptile นะครับ เราก็จะมี มีฟาร์มเป็นของตัวเองแต่เราไม่มีหน้าร้านเป็นของตัวเองดังนั้นถ้าใครอยากได้นะครับลองเข้าไปดูในออนไลน์เรามีเว็บไซต์ eden reptile dot com แล้วก็มี Facebook นะครับ Eden Reptile ก็เข้าไปที่แฟนเพจได้ก็จะมีบทความต่างๆทั้งในเว็บไซต์แล้วในในแฟนเพจแล้วก็มีตัวที่ขายอยู่ในนั้นหรือว่าถ้าสนใจอยากจะถามอยากจะซื้อหรืออะไรก็ติดต่อผมมาที่ ไลน์ ก็ ไอ ดี Eden Reptile นะครับหรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สาม สี่ สาม นะครับ
ค่ะแล้วก็สุดท้ายอยากให้พี่รัฐฝากถึงคนที่อยากเลี้ยงแล้วก็พูดถึงเสน่ห์ของเจ้าตุ๊กแกหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้างค่ะ
ครับ คนที่อยากเลี้ยงเบื้องต้นเลยนะก็ศึกษาตุ๊กแกเสือดาวก่อนแล้วก็ศึกษาที่ตัวเราก่อนว่าสองคนแมทกันไหมนะถ้าเรามีเวลามีความรับผิดชอบพอเราก็จัดแจงมีงบประมาณในการรักษาสำหรับค่าอาหารในอนาคตและก็ที่อยู่ของเขานะครับก็เราก็จะพร้อมที่จะเลี้ยงมันได้แล้วก็เสน่ห์ของมันก็อย่างที่ลองเราลองได้เล่นกันดูแล้วมันเป็นสัตว์ที่เชื่องสามารถจับเล่นได้นะครับแล้วก็เสน่ห์อยู่ที่รอยยิ้มถ้าเรามองหน้าตรงมันก็จะยิ้มให้เราครับ
ค่ะก็ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่รัฐมากๆนะคะสำหรับข้อมูลค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ยินดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ได้รู้จักเจ้าตุ๊กแกเสือดาวเพิ่มมากขึ้นป่านหวังว่านะคะหลายๆคนคงจะมองคำว่าตุ๊กแกเปลี่ยนไปแล้วก็รู้จักมันในฐานะสัตว์เลี้ยงมากขึ้นนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะรายการของเราเวลาหมดลงแล้วค่ะป่านและรายการ PETSOCIETY ต้องขอลาไปก่อนแต่ว่าก่อนลาไปนั้นค่ะมีข่าวดีค่ะสำหรับใครนะคะที่ติดตามรายการแล้วก็เป็นแฟนอยู่ตอนนี้ค่ะรายการของเรามีแฟนเพจ Facebook แล้วแล้วก็สามารถไปติดตามความน่ารักของสัตว์ชนิดต่างๆได้นะคะที่เพจ PETSOCIETY Thailand ค่ะแล้วเจอกันนะคะ
ก่อนจากกันไปในครั้งนี้ เรามีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่อยากจะกระซิบบอกทุกคน รู้ไหมคะ ทุกครั้งที่เราเห็นตุ๊กแกลืมตา บางทีมันอาจจะกำลังหลับอยู่ก็เป็นได้ นั่นเพราะว่าตุ๊กแกที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ไม่มีเปลือกตา มันจึงไม่สามารถหลับตาได้เหมือนสัตว์ทั่วไปที่เราเห็นกันอยู่นั่นเองค่ะ
Jungle. Audio Jungle.
PETSOCIETY สัปดาห์หน้า เราจะพาทุกคนไปเที่ยวชมบรรยากาศภายในงาน The Exotic Pet Park อีกหนึ่งอีเวนท์ที่น่าสนใจสำหรับคนรักสัตว์ ซึ่งงานนี้ได้มีการรวบรวมสัตว์ประเภท Exotic เอาไว้ให้ได้ดูได้ชมอีกมากมาย รวมทั้งบูธสินค้าเข้าของเครื่องใช้สำหรับสัตว์แต่ละชนิด จะเป็นอย่างไรนั้น อย่าลืมติดตามชมพร้อมกันได้ในสัปดาห์หน้านะคะ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.